วันนี้พามาเที่ยวที่เมืองระยองจังหวัดระยองนะคะ ขับรถมาชมวิวทิวทัศน์และบรรยากาศถนนเลียบชายหาดของเมืองระยองนะคะ ในโซนนี้เขาเรียกว่าหาดแหลมเจริญแต่ฝั่งด้านโน้นนะคะก็จะมีสวนสาธารณะแหลมเจริญ มีบริการที่จอดรถแล้วก็มีบริการห้องน้ำด้วยอยู่ฝั่งโน้น แล้วก็มีร้านอาหารร้านกาแฟนะคะ เลียบ ถนนไปเรื่อยๆแต่ว่าอยู่ทางฝั่งที่เป็นทะเลหรือเป็นชายหาดนี่นะคะ แล้วก็จะมี สตรีทฟู้ดมีซาเล้งขายอาหารขายเครื่องดื่ม นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น coffee truck อย่างเงี้ย ตั้งอยู่ด้านโน้นก็มีหนึ่งคันนะคะแต่ด้านหน้าเราก็มี เนี่ยดูเขาตกแต่งสวยงามนะคะ ตรงนี้เอ่อเป็น iDrip Bakery นะคะ iDrip Coffee ฝั่งด้านโน้นก็เป็น Happy Lava แล้วก็มี เก้าอี้เหมือนเก้าอี้ปิกนิกโต๊ะปิกนิกกันนะคะตั้งเรียงรายอยู่ที่ชายหาดที่หาดทราย ให้ลูกค้าผู้มาเยือนเขาได้นั่ง นะคะแต่ละร้านนี่ค่ะสองสามร้านสี่ร้านเขาก็จะมีเก้าอี้สีสันแตกต่างกันไปคุณเป็นลูกค้าร้านไหนก็ไปนั่งเก้าอี้สีนั้นซึ่งเป็นของทางร้าน อย่างเช่นฝั่งโน้นนะคะร้านแรกอยู่ตรงโน้น ดูเก้าอี้เขาก็จะแตกต่างจากทรงเก้าอี้ของร้านอื่นแต่ถัดมาตรงนี้ iDrip Coffee เก้าอี้ ปิกนิกของเขา หรือว่าเก้าอี้แคมปิ้งของเขาก็จะเป็นสีเขียวนะคะส่วนร้านนี้ Happy Lava เก้าอี้ของเขาก็เป็นสีแดง ส่วนร้านนี้นะคะ Happy Lava เก้าอี้ของเขาก็จะเป็นสีดำอะไรประมาณเนี้ยนะคะ ร้านโน้นก็มีเบอร์เกอร์ มีน้ำน้ำหวานน้ำดื่มอะไรประมาณนี้ขายนะคะ ทางโน้นเดินลงไปเรื่อยๆก็จะเป็นชายหาด นะคะ บรรยากาศดีนะคะและด้านโน้นก็มีของกิน เขาตั้งเรียงรายขายอยู่ฝั่งโน้นนะคะแล้วก็ถัดไปก็ดูเหมือนเป็นศาลเจ้านะคะแต่เราไม่รู้จักว่าชื่อศาลเจ้าอะไรแต่ก็มีลานจอดรถมีที่จอดรถด้วยนะคะบริเวณนี้เช่นเดียวกัน นะคะ บรรยากาศดีนะคะ บรรยากาศดีดี เขาจัดให้ขายอาหารขายเครื่องดื่มขายของขบเคี้ยวเล็กๆน้อยๆเขาจัดไว้บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ อย่างเช่นร้านนี้นะคะ Happy Lava ดูเขาก็จะมีเมนูเครื่องดื่มต่างๆหลากหลายให้เลือกสรร แล้วก็ พวกขนมหวานของขบเคี้ยวเล็กๆน้อยๆนะคะ ร้านนั้นก็เช่นเดียวกันเมนูก็จะประมาณเดียวกันนะคะ เนี่ยตอนค่ำให้ผู้คนมาเดินมานั่ง มาปิกนิกอยู่บริเวณนี้นะคะ โอ้บรรยากาศดี เนี่ยตอนค่ำแดดร่มลมตกแล้วนะคะ แต่บรรยากาศดีลมทะเลพัดมาเย็นสบาย แล้วก็ ของขบเคี้ยวเหล่านี้หรือขนมหวานเหล่านี้ เขาก็ทำใหม่ๆสดๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ฝั่งด้านนี้ ดูไปเดี๋ยวเราเดินลงไป ที่ชายหาดนะคะ ดูบรรยากาศ แต่ของร้านนี้เขาขายน้ำส้มมัทฉะด้วยนะคะ แล้วก็จะมีเบอร์เกอร์มีไส้กรอกมันฝรั่งทอด เป็นน้ำหวาน นะคะ มองลงไปด้านนี้ก็จะเป็นชายหาด โอ้บรรยากาศดีถ้าใครมาเที่ยวระยองก็ลองมานะคะ เนี่ย ยามค่ำแดดร่มลมตกมาเดินเล่นที่ ชายหาดตรงแหลมเจริญนี่ค่ะ ดูบรรยากาศดีจังเลยนะคะ เดินลงไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวไปชมน้ำทะเลใกล้ๆว่าน้ำทะเลที่ระยองนี่เป็นยังไง ที่หาดแหลมเจริญนี่นะคะ ลมแรงค่ะดูคลื่นนะคะ ดูคลื่นซัดเข้ามาที่ชายฝั่ง มองขึ้นไปด้านโน้น ดูคลื่นค่ะฟังเสียงคลื่นนะคะ โอ้ ลมแรงคลื่นแรงนะคะแต่คลื่นสูงด้วยนะคะ ซัดเข้ามาที่ชายฝั่ง ด้านเนี้ย ชายหาดเนี่ยไม่แน่ใจว่าเป็นหาดธรรมชาติหรือหาดที่เขาทำขึ้นเสริมขึ้นมาตรงนี้นะคะแต่ไม่แน่ใจค่ะถ้าใครทราบก็ช่วยเขียนคอมเมนต์มาด้วยนะคะว่าชายหาดของเขาเนี่ยเป็นชายหาดหรือเป็นทรายที่เขาเอามาเติมหรือว่าเป็น หาดเป็นทรายธรรมชาติที่อยู่บริเวณนี้เลยนะคะ ดูด้านนี้ อุ้ยลมแรงแต่ว่าเย็นสบายค่ะ เย็นสบายจริงๆมองไปด้านโน้นชายหาดยาวไปโน่นนะคะ แต่สุดลูกหูลูกตาเลยค่ะ แล้วก็ริมชายหาดก็จะมีต้นสน ก็มีที่ให้นั่ง บรรยากาศเขาดีจริงๆนะคะ ตอนนี้บรรยากาศที่ชายหาดแหลมเจริญ อำเภอเมืองระยองจังหวัดระยองนะคะ ดูค่ะ เริ่มที่จะมืดลงละนะคะ มองไปที่ทะเล แล้วก็จะเห็นมีไฟจากเรือประมงนะคะ น่าจะอยู่ฝั่งโน้น แต่คลื่นลมแรงจริงๆ ไม่ทราบว่าเรือประมงเขาจะออกจากชายฝั่งได้หรือเปล่านะคะ ฝั่งด้านนี้มองไปก็จะเป็นไฟที่เรามองเห็นนะคะ ข้ามทะเลไปตรงเนี้ย เป็นนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดแล้วก็นิคมอุตสาหกรรมฝั่งแดงนะคะอยู่ทางด้านนี้ มองย้อนกลับขึ้นไปที่ถนนเลียบชายหาด บรรยากาศก็จะประมาณนี้ ตอนนี้ไฟก็เริ่มเปิดละ ร้านกาแฟหรือสตรีทฟู้ดอยู่บริเวณเนี้ยก็เริ่มเปิดไฟละ แล้วก็ที่นั่งต่างๆที่เขาตั้งเรียงรายอยู่ที่ชายหาด เขาก็มีไฟนะคะ มีโคมไฟแขวนไว้อย่างเงี้ยค่ะ อู้บรรยากาศดีนะคะ แต่เมื่อสักครู่นี่น้องที่เป็นเจ้าของร้านเขาก็จะมาแจ้งลูกค้าที่นั่งอยู่เก้าอี้ผ้าใบอยู่บริเวณเหล่านี้นะคะว่านั่งได้ถึงเวลา สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีเพราะว่าร้านเขาก็จะเริ่มปิดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่จะมาเที่ยวระยองนะคะ ช่วงแดดร่มลมตกมานะคะที่หาดแหลมเจริญนี่ค่ะที่ชายหาดบรรยากาศดีดี ที่นั่งก็มีหาอะไรดื่มหาของขบเคี้ยวเล็กๆน้อยๆรับประทานกันนะคะ ที่หาดแหลมเจริญอำเภอเมืองระยองจังหวัดระยองค่ะ